ป้าป้าระหว่างเงินหนึ่งพันกับเลื่อยผมทำอะไรสักอย่างหนึ่งป้าเลือกอะไรครับ
เลือกเงินค่ะ ให้จริงหรือเปล่าคะ
ให้จริง ป้าครับระหว่างเงินหนึ่งพันกับเลื่อยผมทำอะไรสักอย่างหนึ่งป้าเลือกอะไรครับ
เอาเงินค่ะ ถ้าจริงบ้านเนี่ย
ให้จริงๆพี่พี่ระหว่างเงินพันหนึ่งกับให้ผมช่วยอะไรสักอย่างหนึ่งพี่เลือกอะไรครับ
ค่ะ
อย่ามายุ่งกับผม ผมจะขายไข่เนี่ย
ขายไข่ตั้งนานกว่าจะได้พันหนึ่งระหว่างเงินพันหนึ่งกับให้ผมช่วยหนึ่งอย่างอ่ะพี่จะเลือกอะไร
เอาอย่างนี้แล้วกัน คุณลองขายไข่ให้ผมดูหน่อย ขายให้หมดเนี่ย ได้ไหม
หมดนี่เลยอะนะได้เดี๋ยวจัดให้
ได้เลย
ได้สิ เดี๋ยวลองมาดูว่าผมจะขายไข่หมดนี่ได้ยังไงบ้าง เอางี้พี่ เดี๋ยวเราเปลี่ยนกติกาใหม่ให้ลูกค้ามาเล่นบีบไข่บีบแตกแจกฟรีทั้งแผงแต่ถ้าบีบไม่แตกให้ลูกค้าซื้อโอเคป่ะ
ทำอะไรก็ทำไปเถอะ
เออเดี๋ยวถ้าขายไม่ได้เดี๋ยวผมเหมาเองบีบไข่แตกแจกฟรียกแผงจ้าบีบไข่แตกแจกฟรียกแผงบีบไข่แตกแจกฟรียกแผงเข้ามาเลยแจกฟรีจริงๆแค่บีบแตกลูกเดียวเอาไปเลยทั้งแผงพี่เล่นไหม
อ่ะเล่นค่ะ
บีบไข่แตกแจกฟรีหนึ่งใบถ้าบีบแตกพี่เอาไปเลยทั้งแผงแต่ถ้าบีบไม่แตกพี่ช่วยผมซื้อแผงหนึ่งร้อยยี่สิบโอเคไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่าลองดูเลือกใบไหนก็ได้ใบที่พี่คิดว่าบีบแตกอ่ะบีบเลยสุดความสามารถเลยยาวเล็บจิกนะยาวเล็บจิกนะบีบเลย บีบเลยสุดเลยสุดเลยแตกไหมแตกไหม แตกไหมไม่แตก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 ซื้อผมแผงหนึ่งเลยอ่ะร้อยยี่สิบบาทครับร้อยยี่สิบถ้าลุงบีบได้ลูกหนึ่งนะผมให้ฟรีทั้งแผงเลยแต่ถ้าบีบไม่ได้ช่วยผมซื้อแผงละร้อยยี่สิบโอเคไหม
แน่นอน
อ่ะลองบีบดูอ่ะ
แล้วผมได้นะ
อ่าแต่ห้ามมาเล็บจิกนะเอาใบที่สบายใจอ่ะ
อ่าไม่จริงนะ
เอาแรงๆเลยลุงแรงๆเลย
ไม่ได้
เอามาซื้อซื้อซื้อร้อยยี่สิบบาทครับมาโอ้ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบขอบคุณครับบีบไข่แตกแจกฟรีจ้าบีบไข่แตกแจกฟรีบีบไข่ใบเดียวถ้าแตกเอาไปเลยทั้งแผงบีบไข่
อ้าวผมยอมจ่าย โอ้ ครับขอบคุณมากครับ
เล่นด้วยได้ไหมคะ
แตกแจกฟรีได้เดี๋ยวบอกกติกานะบีบไข่ถ้าแตกเอาไปเลยทั้งแผงแต่ถ้าไม่แตกช่วยพี่ซื้อแผงหนึ่งร้อยยี่สิบได้ป่ะ
อันนี้ไข่ไข่สุกไข่ดิบปกติใช่ไหมคะ
เฮ้ยไข่ดิบไข่ดิบไม่ใช่ไข่ต้มเลือกใบไหนก็ได้ที่น้องสบายใจแล้วเอามาบีบเลยถ้าบีบแตกเอาไปเลยแผงหนึ่งฟรี
บีบได้มือเดียวนะคะ
มือเดียวมือเดียวมือเดียวห้ามมาเล็บจิกนะเล็บเล็บยาวเลยอย่าขี้โกงบีบเลยสุดความสามารถ บีบนี่ออกแรงหมดยังเนี่ยออกแรงหมดหรือยังแตกไหม
เปลี่ยนฟองได้ไหม
เอาได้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 นี่ใส่แหวนด้วยนะถ้าเอาเพชรมาอีกฝั่งนะ
เปลี่ยนฟองนะ
บีบแตกไหม
อ๋อไม่ออกค่ะ
ไม่แตกร้อยยี่สิบบาทมาช่วยซื้อแผงหนึ่งช่วยซื้อแผงหนึ่ง
ร้อยยี่สิบ มีมีสองร้อยค่ะ มีทอนไหมคะ
พี่ขอแลกหน่อยดิ
ทำไมไม่แตกอะคะ
ไม่แตกไม่แตกก็อยู่ที่ใครบีบไงบีบบีบได้ก็เอาอ่ะ ทอนอ่ะแผงหนึ่ง
โอเคค่ะ
บีบแตกแจกฟรีจ้าบีบแตกแจกฟรี
เธอไข่บีบแจกแจกฟรี
บีบแตกแจกฟรีเอาไหมเนี่ย
น่าเล่นอ่ะ
บีบบีบออกลูกหนึ่งบีบแตกลูกหนึ่งเนี่ยเอาไปเลยทั้งแผงแต่ถ้าบีบไม่แตก
แจกฟรีจริงเหรอคะเนี่ย
แต่ถ้าบีบไม่แตกช่วยพี่ซื้อแผงหนึ่งโอเคป่ะ
อืมเธอลองไหม
เอาเลยอ่ะลองดูอ่ะเลือกมาอันหนึ่งเลือกมาอันหนึ่ง
คนละใบเนาะ
คนละอันนะบีบบีบสุดความสามารถเลย
แตกไหมเนี่ย
ถ้ามาเล็บจิกนะ บีบเลยอ่ะบีบบีบอ่ะน้องผู้ชายบีบด้วยก็ได้นะถ้าบีบบีบแตกเอาไปเลยอ่า
ไม่แตกอ่ะ เอาไข่ต้มมาขายหรือเปล่าเนี่ย
ไข่จริงไข่จริงไข่จริง
ขอขอขอเปลี่ยนใบนะ
อ่ะได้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 ลองลองดูไหมเอาไปมือเปลี่ยนมือ
ขอเป็นสองสองมือได้ไหมคะ
สองมือได้สองมือได้สองมือได้
อุ้ยไม่แตกเลยอ่ะ
ไอ้ต้องสองมือไม่ได้นะต้องสองมือไม่ได้ฮะ
ไข่ต้มแน่เลย
ไม่แตกไม่แตก
ต้องขายแล้วต้องต้องซื้อแล้ว ต้องซื้อแล้ว
ไม่แตกไม่แตกอ่าหนึ่งแผงบีบแตกหนึ่งใบนะพี่เอาไปเลยทั้งแผงถ้าบีบแต่ถ้าบีบไม่แตกช่วยผมซื้อร้อยยี่สิบ
ได้ค่ะ
อ่าเอาเลยเลือกใบเลยใบไหนใบ
เอาเจ้าเจ้าเจ้า
บีบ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 
บีบไหน
บีบบีบเธอบีบบีบ
บีบไหนสบายใจบีบลูกไหนสบายใจอ่ะบีบเลยเอาแตกแจกฟรี บีบแตกแจกฟรี
โอ้โหนี่ไงเราบีบแตกจริงแตกจริง้
โอ ยเอาเอา
อ้าวได้ฟรีแล้ว
บีบแตก แจก
โอ้
ขอทิชชู่หน่อย
โหมี ไอ้ช่วยไอ้ช่วยโอ้
ขอทิชชู่ทิชชู่อ่า อ่าบีบแตกเอาไปเล
โหแรงเลย
ย
ของแท้
บีบแตกแจกฟรีแจกจริงๆ
อ่ะ เหลือแผงสุดท้ายแล้วเนี่ย
อ่า
งั้นคุณก็เอาไปบีบเลย
ให้ผมบีบเหรอ
อืมเหลือแผงสุดท้ายแล้ว
แล้วบีบ บีบไม่แตกมันก็ต้องซื้อใช่ไหม
บีบไม่แตกคุณก็จ่ายตังค์มา
โอ้ยนี่ขนาดช่วยขายตั้งหลายแผงไม่มีแจกฟรีเลยเหรอ
ไม่แตก
อ่า
ลองลูกใหม่ได้
ได้ โอ้ยากจริงๆเลยอ่า
อ่า ต้องจ่าย
<laughs> ช่วยขายตั้งหลายอันยังเก็บตังค์ผมอีกคนนี้มันสุดยอดจริงๆคุณเห็นไหมว่าจริงๆอ่ะทำอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ไปเอากล้องมาตั้งถ่ายว่าคุณเล่นเกมบีบไข่แค่นี้มันก็เรียกลูกค้าได้แล้วคุณอาจจะเสียไข่แค่ไม่กี่แผงแล้วเพราะว่ามีคนบีบแต่แค่ไม่กี่คนหรอกแล้วคุณก็หาของอย่างอื่นมาขายด้วยไข่คุณอาจจะเอาไว้เป็นตัวดึงลูกค้าแต่คุณอาจจะมีผักมีปลามีอะไรขายให้คนพอคนเข้ามาคุณก็ขายให้เขาได้ดังนั้นเนี่ยวิธีการคิดของ
ขอบคุณมากครับ
TikTok ตอนนี้คือเอาความบันเทิงเข้าว่าเอาความบันเทิงเพื่อเรียกลูกค้าตอนนี้สิ่งที่คุณขายคือลูกค้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ทำตามที่ผมบอกรับรองว่าคุณขายดีแน่นอน